สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลหรือสรพและคณะ WHO SEARO และ WHO Thailand ลงพื้นที่เยี่ยมชมภายในสถาบันบำราศนราดูรเพื่อศึกษาดูงานด้านคุณภาพ การดูแลความปลอดภัยของผู้ป่วย และการป้องกันควบคุมการติดเชื้อ หลังจากที่สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลหรือสรพได้ร่วมกับ WHO SEARO และ WHO Thailand เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมส่งเสริมสุขภาพระดับภูมิภาคของ WHO Southeast Asia ที่ประเทศไทยระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีสมาชิกในกลุ่ม SEARO ผู้แทนประเทศต่างๆในภูมิภาค สิบเอ็ด ประเทศเข้าร่วมการประชุม โดยมีนายแพทย์กิตพงศ์สัญชาติวิรุณ ผู้อำนวยการสถาบันบำราศนราดูรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ
ทางสถาบันบำราศนราดูรเรายึดหลัก เรื่องของ ทู พี Safety Goal หรือภาษาไทยก็คือความปลอดภัยของผู้รับบริการและ บุคลากรสำหรับผู้รับบริการก็จะยึดหลัก เรื่องของผ่าตัดปลอดภัยห่างไกลโรคติดเชื้อเชื่อถือเรื่องยาและเลือดพิจารณาตัวบุคคลให้ถูกต้อง สายท่อทนไม่หลุดเลื่อนแล้วก็มีสัญญาณเตือนก็ต้องรีบเข้าไปประเมิน เมื่อผู้รับบริการปลอดภัยแล้วเนี่ยก็บุคลากรก็ย่อมมีความปลอดภัยไปด้วยสำหรับบุคลากรเราก็ยึดหลักเดียวกันหลักการเดียวกันโดยเน้นย้ำเรื่องของ ที่เพิ่มเติมก็คือเรื่องของความปลอดภัยในการสื่อสารทางออนไลน์เรื่องความปลอดภัยในงานเช่นเรื่องของการบันทึกเวชระเบียนที่ถูกต้องการประสานทางด้านจิตใจของบุคลากรให้ทำงานอย่างมีความสุขทำงานโดยไม่มีปัญหารักษากฎเพื่อลดการฟ้องร้องหรือเรื่องร้องเรียนต่างๆนะครับ แล้วก็ การจัดการสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมจริงแล้วสถาบันบำราศนราดูรเป็นสถาบันที่เป็นสถาบันหลักในการตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคอุบัติใหม่ โรคติดต่ออันตรายต่างๆสถาบันเนี่ยเรามีการเตรียมพร้อมแล้วก็มีการพัฒนามีการซ้อมแผน แล้วก็พัฒนาศักยภาพทั้งทางด้านเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆรวมทั้งบุคลากร อย่างต่อเนื่องนะครับโดย ยึดหลักความปลอดภัยของผู้รับบริการและบุคลากรเป็นเป้าหมายสูงสุด อยู่แล้วครับ